สุรธัญ สุรธัญทอทงไม่หันกายหญิง สุขธนะเฉลิม เพิ่งเคยพบคนนี้เนาะ ใหม่ๆคนใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นพระอรหันต์ หรือไม่เป็น ดูกันตรงไหนหรือ แสดงว่าคุณยังไม่ดูไม่รู้อะไรทีเดียว มันยังไม่พอรู้เหรอหรือว่าพอรู้แต่จะมาลองภูมิเอาฟังเอาอ่านต่อ ไม่ว่าจะเป็นพระอรหันต์หรือไม่เป็น ดูกันตรงไหนหรือ ถ้าไม่อย่างนั้น มีภูมินะคนนี้แสดงว่าเป็นคนที่รู้นะ ถ้าไม่อย่างนั้นใครก็อ้างตัวเองได้ว่าเป็นพระอรหันต์ มันคำถามกับคำ ประกอบนี่มันดูยังไงมันไม่ไปด้วยกันมาด้วยกันเลือดราชธานีอโศกเลย ไม่ว่าจะเป็นอรหันต์หรือไม่เป็นดูกันตรงไหนหรือเดี๋ยวตอบตรงนี้นะ ถ้าไม่อย่างนั้นใครก็อ้างตัวเองได้ว่าเป็นพระอรหันต์ ถูกต้องนะที่จริงถูกต้องอันนี้ เพราะว่า พระอรหันต์ต้องดูกันตรงไหนล่ะก็ตรงนั้นน่ะต้องดูอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นถึงเป็นพระอรหันต์ ถ้าไม่อย่างนั้นใครก็อ้างตัวเป็นพระอรหันต์ได้ใช่ไหม ต่อไปจะไปกอดเจ้าสาวก็เป็นพระอรหันต์ได้ ต่อไปจะไปนอนกับผู้หญิงก็เป็นพระอรหันต์ได้ ต่อไปจะไปชกต่อยกับใครก็ทำได้ เพราะว่าถือว่าเป็นพระอรหันต์แล้วใช่ไหม ไม่ใช่ ทำอย่างนั้นพระอรหันต์ไม่ทำ บทบัญญัติรัฐธรรมนูญธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์แล้ว แต่ไม่ปฏิบัติ ประพฤติพรหมจรรย์ไว้ตลอด ก็กลับมาเป็นพระธรรมดาได้นะ คำถามก็ยังสับสนเนาะอาตมาอาจจะไม่ฉลาด
ผมเข้าใจอย่างนี้ครับพ่อท่าน
ฟังเอาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
คือเขาคงฟังธรรมว่า พ่อท่านบอกว่าสภาวะอรหันต์น่ะ ก็ทำอะไรไปก็ไม่มีบาปแล้ว ก็เขาก็เข้าใจว่าพระอรหันต์เนี่ยยังต้องประพฤติธรรมอยู่ ยังต้องประพฤติ เหมือนว่ายังจะต้องสังวรกิเลสอยู่ พอพระท่านบอกว่ากลับคืนมาเป็นปกติสามัญ แต่พระท่านไม่ได้ขยายว่าสามัญนี่คือสามัญอย่างคนที่มีศีลเป็นปกติแล้ว ไม่ต้องไปประพฤติอีกแล้วเนี่ยเขาก็เลยเข้าใจว่า ถ้าไม่ประพฤติธรรมนะก็ต้องไปทำแบบชกต่อยไปกอดสาวอะไรอย่างนั้นนะผมเข้าใจอย่างนี้ครับ
ถูกต้องคุณพูดก็ถูก ตกลงคุณพูดนี่ไปถึงว่า มีศีลเป็นสามัญ มีศีลเป็นปกติ อาตมาก็ต่อให้ว่ามีฌานหรือมีอธิจิต ฌานเป็นปกติ เป็นสามัญด้วย และก็มีปัญญาเป็นปกติเป็นสามัญอีก และมีวิมุตติเป็นปกติเป็นสามัญอีก นี่แหละลักษณะอย่างนี้แหละคือพระอรหันต์
เป็นธรรมดามากๆครับ
เป็นธรรมดาหมด ศีลก็เป็นธรรมดา สมาธิหรือฌาน ก็เป็นธรรมดา ปัญญา ก็เป็นธรรมดา วิมุตติ ก็เป็นธรรมดา
เป็นปกติเลยล่ะ
เป็นปกติหมดเป็นธรรมดาสามัญหมด คำว่าธรรมดาสามัญคืออะไร ปกติธรรมดาสามัญคืออะไร คือมันเป็นเหมือนกับคนอื่นเขาที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันเหมือนกัน แต่มันไม่เหมือนกันตรงที่ว่าผู้ที่สะอาดแล้วนี่เขาเป็นปกติ คนยังไม่สะอาดเป็นปกติของผู้ไม่สะอาด อาตมากำลังจะยกตัวอย่างคุณทักษิณ ว่าแกพูดเพื่อตัวเองของแกเป็นปกติตลอดเวลา คุณทักษิณ พูด เพื่อตัวเองเป็นตัวเองให้แก่ตัวเอง ตลอดเวลา ตลอดเวลา เป็นเช่นนั้น ไม่หนักหนาสาหัสส่วนมากหนักหนาสาหัสทั้งนั้นแต่แกไม่รู้ตัว นะ แกก็พูดไปพริ้วไปเรื่อยนะ แต่ไม่ออกจากการเพื่อตัวเองเลย โดยแกไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัวไม่คือ โง่เหยียบคันเร่งอะ โง่ที่อาตมาพูดแล้วว่าคุณทักษิณอธิบายไปแล้ว คุณทักษิณนี่ เขาโง่เหยียบเบรกด้วย เบรกเบรกเบรกแต่โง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 ่ไปกับเบรก เลยกลายเป็นโง่ที่ แน่นหนักเข้าไปใหญ่เลย โง่เหยียบเบรกนึกออกไหม โง่เหยียบเบรกแล้วเหยียบนั่นเหยียบก็อีกมันก็แน่ยิ่งเบรกยิ่งแน่นใช่ไหมคือโง่ยิ่งหนักยิ่งแน่นยิ่งแน่นยิ่งหนักยิ่งหนักยิ่งแน่น เข้าไปใหญ่เลย
เหมือนรถติดลม
มันหนักกว่าเหยียบคันเร่งนะโง่เหยียบคันเร่งอะ
ยังเบา
ยังเบานะ
ยังวิ่ง
อันนี้ยิ่งหนักยิ่งแน่นยิ่งแข็งยิ่งตื้อยิ่งดื้อยิ่งดึงยิ่งด้านยิ่ง ไม่รู้จะพูดยังไง เอาโง่เหยียบเบรกเอาไปใช้กันแล้วกันคำว่าโง่เหยียบเบรกหมุนกลับหมุนวนถอยหลังกลับ
เหมือน
หรือหยุดจึ๊กแล้วถล่มลงไปเลย
ดิฟอะดิฟดิฟ
เหยียบเบรกหยุดแล้วมีน้ำหนักเหยียบด้วยทะลุลงไปใน ดินเลย อย่างนั้นเลย
ถ้าอย่างนั้น
มันยิ่งมีผลกระทบสูงขึ้นไปอีกไง
ถ้าพระท่านจะตอบว่าดูพระอรหันต์ดูตรงไหนนี่ พระท่านจะตอบว่าดูตรงความเป็นธรรมดาปกติธรรมดานี่ได้ไหมครับ
เป็นปกติธรรมดาของต้องมีเหตุปัจจัยประกอบต้องมีปัจจัยของศีลของสมาธิของปัญญาของวิมุตติ
ครับผม ครับ
ประกอบว่าน้ายังคงที่อยู่ปกติคงที่ศีลสะอาดบริสุทธิ์เอาศีลข้อไหนจับก็สะอาด สมาธิหรือฌาน ฌานกับสมาธินี่ เดี๋ยวค่อยอธิบายเรื่องฌานเรื่องสมาธิกันวันนี้คิดว่าจะอธิบายอันนี้ นะ ก็เป็นปกติสามัญตลอด แล้วก็ต้องเข้าใจว่าฌานหรือสมาธิเดี๋ยวจะได้อธิบายว่าคืออะไรกันแน่ และวิมุตติหลุดพ้น นะวิมุตตินี่คือไม่มีแล้ว นะง่ายๆก็คือไม่ได้เป็นเช่นนั้นละ วิมุตติมันมีไม่มีแล้วหลุดพ้นไปแล้ว นะเป็นปกติด้วยไม่มีเป็นปกติ นะเพราะไอ้ที่มีอยู่นี่เป็นปกติ ไอ้ที่ไม่มีเป็นปกติ นะเพราะฉะนั้นก็มาแบ่งกันว่าไอ้ไม่มีนั่นก็คือสรุปใหญ่ๆคือกิเลสคือเหตุปัจจัยของสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย สิ่งที่มีอยู่ต้องมีก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งดี อยู่กับสังคมอยู่กับสมมุติทั้งหลายแหละเขาต้องดี มอนที่นี้ที่พูดไปแล้วดีก็ต้องมีศีลมีสมาธิหรือฌาน และ ปัญญา ดี ต้องดี ดีทั้งสมมุติ และดีทั้งที่เหนือกว่าสมมุติ เหนือก็สมมติเรียกว่าโลกุตระ สมมติก็เรียกว่าโลกีธรรมดาที่เขาเป็นกันดีกว่าและยังเหนือกว่าดีอันนั้นต่อ เหนือกว่าอันนั้นต่อเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นจะเอาผู้ที่เป็นอรหันต์แล้วเนี่ยเอาตรงที่ มีทั้งดีเหมือนคนอื่นที่สูงสุด มีศีลดีสูงสุดทั้งคนอื่นเหมือนคนอื่น คนที่มีศีลสูงอะ มีฌานมีสมาธิเดี๋ยวค่อยขยายฌานสมาธิอีกที มีฌานมีสมาธิที่ดีเหนือกว่า คนอื่นอยู่และมีปัญญา ปัญญาตัวปัญญาเองก็เป็นความรู้ความฉลาดที่เหนือกว่าเชโกอยู่แล้ว แต่คนก็ยังไม่ถึงอาตมาพยายามอธิบายแจกแจงอยู่ว่า เชโกก็คือความรู้ความฉลาด แต่เขาทิ้งมันเลยทิ้งมันมานานเลยนะ จนลืมมันละ และก็เข้าใจอยู่โดยปริยายแล้วว่ามันไม่ดีฉลาดแบบนั้นไม่ดี ถือว่าไม่ดีด้วยแปลในพจนานุกรมของบาลีไทยหรือว่าเชโกคือฉลาดแกมโกง เชโกแปลว่าฉลาดแกมโกงคือฉลาดไม่ซื่อฉลาดไม่สุจริตนะ ฉลาดไม่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่เอาใครก็ไม่เอา มาเรียกว่าโอ้โหคุณ ยอดเลยเชโกยอดเลยใครชอบอ่ะ <laughs> บอกโอ้โหยอดเชโกเลย ยกให้เยี่ยม ใครก็จะเอาอ่ะ ไม่มีใครเอาใช่ไหม ก็ต้องบอกฉลาดแล้วเอาโอ้ก็ต้องบอกว่าเอาฉลาดยังพอเราเป็นกลางเป็นภาษาไทย นะถ้าว่าปัญญาแล้วเอา ปัญญาฉลาดไปปัญญายอดเยี่ยมเลย เอา ไป ติดอยู่ที่คำว่าปัญญาคือความฉลาดหรือความรู้ เชโกคือฉลาดและความรู้ของคนส่วนใหญ่ของโลก คนจะมีความฉลาดแบบปัญญานั้นคนส่วนน้อย คนโลกุตระปัญญาเป็นโลกุตระเชโกเป็นโลกียะ คนโลกียะมันมากกว่าคนมีเป็นโลกุตระ คนยิ่งเป็นอรหันต์ก็แน่นอนต้องมีปัญญา แล้วปัญญามีเป็นปกติ ทีนี้ปัญญากับฌาน พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้เลยว่าปัญญากับฌานฌานอยู่ที่ไหนปัญญาอยู่นั่นปัญญาอยู่ไหนญาณฌานอยู่ที่นั่น เป็นผู้ใกล้นิพพาน คือใกล้วิมุตติหรือนิพพาน ตัวที่สี่ นัตถิ ชานังอปัญญัสสะปัญญา นัตถิอชายโต ยัมหิ ชานันจะปัญญาจะ สะเวนิพพาสันติเก ฌานย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีปัญญา นัตถิชานังไม่มีฌานอปัญญัสสะไม่มีปัญญา ฌานย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีปัญญาปัญญานัตถิอชายโต ปัญญา ย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีฌานอชายโตไม่มีฌาน ยัมหิ ชานันจะปัญญาจะ เพราะฉะนั้นฌานและปัญญาเนี่ย มีอยู่ในผู้ใด สะ เวนิพพานะสันติเก ปัญญาย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีฌาน มันผู้ที่ไม่มีฌานเนี่ยไม่มีปัญญา มีแต่เชโก เอาทีนี้ฌานมันมีสองแบบ ฌานแบบหนึ่ง คือฌานเดรัจฉี ฌานนอกพุทธมีมากด้วย มีมากด้วยคนที่มีฌานนอกพุทธนี่มาก ฌานของพระพุทธเจ้านั้นเป็นอจินไตย ยาก เดาเอาไม่ได้คาดคะเนไม่ได้แค่มีบัญญัติเรียนบัญญัติให้หัวแตกสูงส่งฉลาดเฉลียวแค่ไหนก็แล้วแต่ จะเกิดอาการฌาน ของพระพุทธเจ้าไม่ได้ ยังไม่เกิดยังไม่เป็น เข้าใจยากเป็นอจินไตยจริงๆฌานวิสัยของพระพุทธเจ้า เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยที่ จะเป็นผู้รู้ฌานได้ ก็ต่อเมื่อเริ่ม มีความรู้หรือความฉลาดที่เข้าข่ายปัญญาไปตามลำดับ ผู้ที่จะมี ปัญญาได้เข้าข่ายปัญญาได้ ก็ต้องเริ่มด้วยปัญญาข้อที่หนึ่ง ใน8ปัญญาปัญญา8หนึ่งต้องพบพระพุทธเจ้าหรือไม่ต้องพบสัตบุรุษ หรือไม่ต้องพบผู้อยู่ในฐานะครู ที่สัมมาทิฏฐิ อธิบายมาไม่รู้กี่ทีแล้ว เมื่อพบแล้ว ก็ ปล่อยปละละเลยพบแล้วก็พบแล้วได้แล้วมันไม่จริงไม่ได้เราพบแล้วได้แล้วไม่ได้ ต้องคบคุณต้องคบให้บริบูรณ์ คบพระพุทธเจ้าหรือคบสัตบุรุษนี่พบสัตบุรุษดีแล้วเราพูดนี่ต้องพูดถึงสัตบุรุษ มากกว่าเพราะพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว เนี่ย 2,500 ปีมานี่นะปรินิพพานไปตั้ง 2,500 กว่าปีแล้ว เพราะงั้นเราก็พูดแต่สัตบุรุษกันแล้วกัน